มาหาใครคะ
สวัสดีครับ พอดีว่าผมเป็นคนงานก่อสร้างของเฮียเจครับ ผมมีเรื่องอยากคุยกับเฮียเจนิดหน่อย เฮียอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ เดี๋ยวเรียกให้นะ พี่เจ
จ๋า เอ้าคิว
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับมาได้ไงเนี่ยว่าไง
เออคือ
เข้ามาคุยข้างในก่อนไหม
ไม่ดีกว่าครับ เนื้อตัวผมสกปรกครับ เฮียครับ ที่ผมมาวันนี้ก็เพราะว่าผมจะมาถามเรื่องเงินเดือนนะครับเฮีย เออเงินเดือนที่เฮียค้างผมอยู่สามเดือน เฮียจะให้ผมได้ไหมครับ
เอ่อคือว่า
เข้ามาคุยข้างในก่อนดีกว่า
พูด
ครับ
คือมันเป็นแบบนี้นะคิว นายก็รู้นี่ ว่าตอนเนี้ยบริษัทเราเจอวิกฤตหลายอย่างนะ และอีกอย่างหนึ่ง บริษัทที่เขารับเหมาจ้างเราเนี่ย เขาก็ยังไม่เคลียร์เงินตรงนี้สักทีอ่ะ นายช่วยกลับไปบอกเพื่อนนายก่อนได้ไหม ว่าไอ้เงินเนี่ยมันได้แน่นอน แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ถ้าหลังจากที่โครงการเขาโอนมาแล้วเนี่ย ผมจะรีบเคลียร์ตรงนี้ให้เลย ไม่ขาดทุกบาททุกสตางค์แน่นอน
เฮียครับ เฮียก็รู้นี่ครับว่าผมทำงานที่นี่มาก็นานแล้วอะ ที่ผ่านมาผมก็ทำงานเต็มที่ให้บริษัทตลอด เดือนหน้าลูกผมก็จะคลอดแล้ว ตัวผมมารอได้ครับเฮีย แต่ว่าลูกผมเมียผมรอไม่ได้ครับเฮีย
ถ้างั้นเอาแบบนี้ไหม ผมจะโอนที่ผมใช้ส่วนตัวไปก่อนหมื่นหนึ่ง ให้คุณใช้ไปก่อน แล้วที่เหลือผมจะรีบเคลียร์ให้ แบบนี้ตกลงไหม
หมื่นนึงนะครับ เฮียครับ หมื่นหนึ่งเนี้ย ค่าแอดมิดโรงพยาบาลแฟนผมก็ยังไม่พอเลยครับเฮีย
พี่เจ มาดูน้ำตรงนี้หน่อย น้ำไม่ไหลน่ะ
ได้จ้ะ แป๊บนึงนะคิว
ครับ
พี่เจ ถึงแม้ว่าเราจะลำบากอะ เราก็ไม่ควรค้างจ่ายเงินเดือนให้เขานะ อีกอย่างลูกเขาก็ใกล้จะคลอดแล้วด้วยอะ
เฮ้ย แล้วมุกจะให้พี่ทำยังไงล่ะ ตอนนี้พี่ไม่มีนะ อย่าว่าแต่สามเดือนเลย ตอนนี้บริษัทเราอะไหนจะค่าน้ำค่าไฟ พี่ก็ยังไม่มีไปจ่ายเขาเลยนะ
นี่เป็นเงินเก็บของมุกนะ แล้วก็เป็นเงินที่พี่เจอ่ะเคยให้มุกไว้ใช้ด้วย มุกใช้ไม่หมดหรอก พี่เจเอาเงินเนี้ยไปจ่ายให้คนงานก่อนนะ
แต่วันนี้มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของมุกแล้วนะ นี่ถ้าเราเอาไปให้เขาอะ แล้วเราจะอยู่ยังไงล่ะ
พี่เจ เราสองคนอ่ะก็เคยผ่านชีวิตที่ลำบากมาก่อน ต่อให้เราต้องกลับไปใช้ชีวิตลำบากเหมือนเมื่อก่อน ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ถึงแม้ว่าเราจะลำบากแค่ไหนอ่ะ เราก็ไม่ควรเอาคนอื่นมาลำบากกับเราด้วยนะ นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วอ่ะ เงินเดือนพวกนี้อ่ะล้วนเป็นน้ำพักน้ำแรงของพวกเขาเองทั้งนั้นน่ะ สิ่งที่พวกเขาเฝ้าคอยก็คือเงินเดือนของพวกเขาเนี่ยแหละ เขาจะได้มีเงินกลับบ้านไปหาครอบครัว อีกอย่างลูกของคิวก็ใกล้คลอดแล้วด้วยอ่ะ พี่ลองคิดดูนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่เราเป็นคนงาน สมมุติว่ามุกกำลังท้องอยู่ แล้วพี่เจไม่ได้เงินเดือนอ่ะ พี่เจจะรู้สึกยังไง ดื่มน้ำจากบ่ออะก็อย่าลืมคนขุดบ่อด้วย มุกพูดถูกไหม ถ้าไม่มีพวกเขาอ่ะ บริษัทพี่จะมีวันนี้ไหม อย่าให้หยาดเหงื่อของเขาที่เสียไปอ่ะ ต้องมากลายเป็นหยดน้ำตาเลยนะ พี่รีบเอาเงินเนี้ยไปเคลียร์ให้พวกเขาเถอะ
จ้ะ ขอบคุณมากนะ